ใครมันแม่ใครมันเล่นอยู่ที่อินเดียว่าพวกเราเนี่ย ออโต้พ่อมึงจับคู่อินเดียให้ไอสัตว์สวิตเอเชียไม่มีเลย
เอา
อี
Is a good ล่ะ
เหี้ยกูแค่อยากเล่นกับบ้าง
Is a good
คือแกยูโอ เป
Is a good my friend my friend bro
แกยูแกยูแกยูโอเป
ใครๆ ใครๆก็ชอบเครื่องเทศปะวะ
งั้นตกตกลงกันก่อนนี่เล่นเล่นอะไรกัน
กูเล่นอะไร
อยากเล่นอะไรก็เล่นนะอยากเล่นที่อะไรก็เล่นนะ
เออเล่นอะไรก็เล่น
เฮีย
กูกดธรรมดากดธรรมดาดีกว่ากูว่า
มาดิ ไอเอิร์ธ
เป็นเฮียอะไรกลัวขึ้นมา
เออ กระจอก
มึงแค่ตกลงมึงยังไม่ตกลงเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน
เอาเถอะนะ
เออนะ
จริงเล่นเฮียอะไรก็เล่น
ไม่อยากเล่นก็เล่น
เล่นเฮียแล้วเล่นนะ
สุดท้ายเข้าไปมันก็อย่างงี้มันเล่นอะไรมันก็เล่น
จริงจริงจริงเล่นอะไรดีวะ support ได้เล่น support ได้หมดอะ
<laughs> แม่งกูยังเล่น Vampire Survivors ไม่จบเลยสัส แม่ง Vampire Survivors ที่บ้านมันโคตรมันเลย
เฮ้ย เย็ดแม่เสียงเสียงอะไรอะ
เรียบร้อยไอ้ซัน
เสียงเคส
แต่ไม่ขอดีเลย
ไอ้ซันไม่กด
โอ้
ไอ้ซ่า
แล้ว bro bro
บร
ไอ้ซัม
กดพร้อมทำไมอะ bro
ก็กดพร้อมได้มีเหี้ยอะไรวะเย็ดแม่
พร้อมทำไม แล้ว bro มันกดพร้อมทำเหี้ยอะไรวะ
กูก็คิดแล้วว่าแบบไม่ใช่เพื่อนกูแน่ไม่เกิดพร้อมกันหมดเอ้าไอ้เหี้ยหวังชิงโฉมซึ่งเคเราใกล้ขึ้นมา
เฮียโดน โดนไปก่อน
เหี้ยแม่วนอยู่ชัวร์ไอ้เหี้ยเติมไอ้สัตว์เติมของ
<laughs> โดนไปก่อนโดนไปก่อน
วนอยู่ชัวร์
เฮ้ยขวยเอ้ย
แม่งแบบว่าม
แหมเช็คีเช็คความพร้อมหน่อยไอ้นี่ก่อนดิเดี๋ยวมันโลอยู่
ว่ามันมีอันนี้บินมาด้วยเว้ย มันมีไอ้ เขาเรียกอะไรวะ
เอ้าไอ้เหี้ยมันก็อยู่ มึงไม่พูดอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียกูปิดลำโพงไปคุยกับพี่แอนตะกี้
ไม่ไม่ ไม่ชอบอะเดี๋ยเล่นแล้วไม่ค่อยรุ่งไอ้เหี้ยตากี้ตากี้อะ
โอ้ยมาอีกแล้วโอ้โหเจ็บแล้ว
ตะกี้ตะกี้
เชี่ยมีโค้ดมา
ฮัลโหล โอ้
โอ้ยยัง
ด้วยอ่ะ
มีโค้ดด้วย
ไม่มีโค้ดด้วยสัส เหี้ยโค้ดแม่มันตายไหมนี่
ที่ฝั่งนู้นกดออกเกอร์ไม่ใจแน่ไม่เล่นกันคนละหัว
ไอ้เหี้ยกูกูแค่ออกออกไปกินกาแฟนิดเดียวไอ้เหี้ยเครื่องกูไม่ร้อนเลย
เออ
คือเท่าเลยลืมวิธีลืมวิธีสู้เลย
โอ้
ไปวอร์มเครื่องก่อนดีกว่า
ไม่
นี่คอยเทมมันรัดเบ็ดเมลเลยเหรอวะไอ้ดอเบเกอร์
อืม เอากันดีกว่าเท่ว่ะ
การนิมอาการนิมคือเล่นกลางเกม
ไอ้เฮียลืมถามเรื่อง facet เลย
เล่นกลางเกมมันมี
facet อันไหนวะ
ตรงกลาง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  เอ้ยยี่ด้าน่ซ้ายป่าวะ
นี ตรงกลาง
เอ้า
อ้าวไอสัตว์
เหมือนด้านซ้ายว่ะ
อ้าวเดี๋ยวเลย
เดี๋ยวแม่โดนโยกเลย
ไม่เป็นไรตรงกลางตรงกลางก็เล่นได้
ตอนแรกก็ตรงตอนแรกก็ด้านซ้ายดี
เออว่ะไอ้ยี่ด้านซ้ายนี่ว่ะไอ้เหี้ยโทษ
เดี๋ยวเล
ไอ้นั่นมันของของ
ด้านซ้าย ซ้าย
ย
แค่นี้มันไม่มันไม่หยุดมึงเว้ย
ๆจริง
จริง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 โดนได้ปะล่ะไอ้เหี้ยจำ
นี่คืออะไรล่ะ
จำผิดอ่ะโดนกู
เกมนี้เวลาเวลา creep ตีมึงอ่ะมึงสามารถกด A แล้วคลิกใส่ creep ฝั่งเดียวกันให้แบบไปตี creep ฝั่งเดียวกันแทนได้นะ แต่ถ้ามึงเริ่มแบบเริ่มตีใส่ฝั่งโน้นอะคีปก็กลับมาตีมึงเหมือนเดิม
เฮ้ยแบดหน่อยเฮ้ย
ยี่สิบ
ยี่สี่
เอิร์ธกูมานะโอเคไม่มา
เฟิร์สเฟิร์สหลอกเพื่อนทำไม
ตายดิ
โอ้ยเชี่ยมึงดึงได้อีกเหรอ
ปึ๊บ
ตายไปว่ากู
ปึ๊บ
โอ้ยเชี่ยมึงบัตรเกเนตด้วยดีนะกูหลบได้ไอ้สัตว์ไม่งั้นโดนธนูมึงแน่
ชิบหายแล้ว
ถ้ามันเห็นกูบนเรือกูเลยนะ
เวลหกต้องกู
มีอันตินะ
เรียบร้อยกูตายกูบนเรือ
รอช่วยปอมอยู่
ช่วยปอมหน่อยช่วยปอมหน่อย โดดหน่อยโดดหน่อยโดดหน่อย
ไม่ทันตายแน่เลยเออสวยเข้ามา
โอ้
อย่า
อืม
เหี้ยงูเหี้ย
เข้าเลยเข้าเลยกูเรียนติด
โอ้โหเหี้ยแม่งโอ้โหที่อันตีกูหายไปไหนวะไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียคิดว่าเข้า
อันตีกูหายไปไหนนี่
โดนแล้วเฮียแต่เบา
เหี้ยแน่ ไอ้ที่โดนใครก็ไม่รู้ไอ้สัตว์สี่สี่
มีอันตินะครับ สามารถเรียกได้ พร้อมจะเดลิเวอรี่ลงหน้าบ้าน
โดนดีนายแล้ว
เราซ้อนกลางกูกอบเรือได้
เก็บวาร์ปไว้อยู่
เพียงแค่ตะโกนคำว่าชาแซมหนึ่งที
มันน่าจะโดดเข้ากูเลยเพื่อนมาปุ๊บมันจะเข้ากูละรอเลย
ปอมโดนเน็กมาร์กแล้วบอกนะ
โดนเด็กมาได้ปั๊มโดนแล้ว
โดนแล้ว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 โดนมาแล้วมาแล้วโดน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 
เข้าหน่อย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 
โดนโดนโดน
โอ้ยอ้ายังไม่โดนน้ำ
ออกหมดเลย
เออเออ
ไม่หมดไม่หมด
เออเออเออ
เดี๋ยวเคลียร์ให้ก่อนโอเคไม่เป็นไรไม่มีใครตายเฮียเป็นไปได้ตานี้แม่งคนลูกคุณอ่ะ
ว่าละ
ไอ้ปอมกลายเป็นลูกคุณแล้วตอนนี้
เร็วเร็วเออสวย สวยเออไอ้ไอ้ไฟไฟตัด
เหี้ย
โดนกูมึงอะ
เชีย
อื ม
ไม่ตายเลย
อื ม
อาจจะไปเก็บงานซะหน่อย
โคตรจะแบบว่าเร่าร้อน
มันอัพเฮียมันอัพเอ็กมาร์กนำเหรอวะหรืออัพฟาดวะฟาดแรงไหมในเรียนนะ
รอ
เอ้ยก็ฟาดแรงอยู่นะไม่รู้ว่าตัวกูบางอะฟาดเหี้ยอะไรมันก็แรงอะ
ว่ามันเอาเฮีย
ตามก็
เอาด้านบนออกอ่ะเออมาได้ปะ
ไอ้เหี้ย
อยู่เก็บทางบ้าน
ตีตีบ้านหน่อยตีบ้านหน่อยตีบ้านเลยตีบ้านการของเจ้า
ตายนะ
เอ๋
ได้ไม่ได้
เหยียดแม่เสกกระดูกไอ้สัตว์
เยอะนะบอกเลย
โอ้ยเชี่ยนี่ไม่อยากสู้เลย
โอ้ยสัตว์เย็ดแม่นั่น
เฮียเหลือตัวละที
จริงเลยนั่นไงหน่วยเก็บงานตัวละที
ว่าแต่กูออกไงนะโม
<laughs> เต็มคำ
กูต้องพกขวานแล้วไอ้สัตว์เอาไว้
เยี่ย ตอนท้ายมันลงไม่ทันนี่ถ้าลงทันกู
เอาไว้ตัดต้นไม้
double kill แล้วตรงนั้นอ่ะ ไม่น่ากด
bro
ไม่น่ากดโซลิงเลยเฮียถ้าเกิดกูมีเลือดร้อยเจ็ดสิบนั่นนะ
เดี๋ยวถือแทงโก้ทิ้งไว้ดีกว่า
จะได้
เย็ดแม่เดี๋ยว กูไปปลูกต้นไม้กูแจกมากไอ้สัตว์ ที่ผ่านแล้วกูโดนกู
เฮ้ย
เออดูดูนั่นนั่นนั่น
โดนกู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 โดน
เฮ้ยมึงหนีไปวะ
นั่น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 
นั่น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 
อินเดอร์สกา
เออ
เฮียโคตรสตาร์แมนอะ
In the sky oh
ไอ้เหี้ยดูดิไอ้เหี้ยกระพริบตาเดียวกูมากันสี่คนอะ
<laughs> โดนพวก
ขึ้นตาเดียว
กระพริบตา
กูบ้าง
เท่านั้นแหละ
เดียวไอ้เหี้ยกูบอกเลย
โดนพวกกูบ้างมันไง
ไอ้เหี้ย
ชิคเกอร์ โบ
อุ้ยยังไม่มีวาร์ปว่ะน้อง
เอ้ยโดนเวลโดนเวลเกิดอีกนาทีนึงครึ่งนาที
วันนี้เออกิจภูมิได้ยิ้มออกมาเป็นวันแรก
ไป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 
I'm a starman searching in the sky
เออเหี้ยเลยไปดีกว่า
ได้สี่ห้าสิบวิ
สัตว์ มันอยู่นี่หมดเลยนะเนี่ย
ต้องตาม ต้องตามสี่อัน
ไปเลยนะ
ได้เลยมั้ย
เย็ดแม่เรือไม่ได้เอาปล่อยไอ้สัตว์
ใช่ได้เรือเลยแบกจัด
อ้าว ยังไม่ได้เรือ
กูว่าแล้วแม่งไม่ปล่อยเฮียอะไรเลย
เจนี่มาไล่ยิกกูไอ้สัตว์ อ่านไปสวนใต้แตกก็เดี๋ยว
กูเดินเดี๋ยวกูเดินไปกันเดี๋ยวกูเดินไปดัน มันก็รอ เดี๋ยวมาเข้ากูอีกแล้วเฮ้ยมาเต็มเลย
อยู่บนสองตัวบนสองตัวบนสองตัว
ตีบอลถือเลย ได้
นี่เนี่ยฮูดวิงนี่
ได้มาเห็นมาเห็นมาเห็นมา
ได้ได้ มาไอ้นั้นไอ้นั้นนั้นเตรียมโดดเตรียมโดดโอเคสวย
อินเดอร์สตาร์
สวย
นี่มีเฮียแล้วกูกดหมดแล้วกูกดหมดกูกดหมดไม่รู้ไม่รู้กูกดหมด
นี่ไม่มานากูหมดไอ้สัตว์มาที่เหี้ย
ไม่รู้กูกดหมดไม่รู้กูหมดกดกดหมด
ที่มานากูหมดแล้ว
ไม่รู้กดหมด กดหมดไอสัตว์กดหมด
ไอ้ที่นี่ตายหรือยังเนี่ย ไอ้ที่นี่ตายหรือยังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ยัง
เดี๋ยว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 
มันตีมันตีมานากูหมดเลยสัตว์เหี้ย
โอ้ยแม่งตายเอ้ย
นี่มันบายแบ็ก
โอ้ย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 
โอ้ยช่วยกูด้วย
กูโดนเผาตาย โอ้ยยัง
มาซี่มันมีที่เบสไอ้สัตว์ตีกูตีหมดเลย
โอ้ยช่วยกูด้วยไอ้นั่น
โอ้ยกูเป็นเหี้ยตายอ่ะไอ้เหี้ยงูพิษไอ้สัตว์เอ้ยเย็ดแม่
เฮียงูเห่าไปส่งร้าย
เออเดี๋ยวไม่ได้แล้ววับเลย
ไอ้น้อง
แหม่เย็ด
ไปไอ้นั่นกูไปแล้วนะเพื่อน
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเดี๋ยวขี้โมโหไอ้นั้น
ตัว
มาซี่มา
ไม่มีใครแล้ว
อินเดอร์สตาร์ไปละ
เฮีย ไอ้นั่นแม่งโคตร
โอ้ย
เฮียนั่นโคตรเสียเจียวนะ
แม่งขึ้นลำใส่เพื่อนกูเลย
เอาเหี้ยนี่แม่งมัดกูแล้วไอ้สัตว์มัดเครื่องกูเดินกลับบ้านเลย
เมื่อกี้ โคตรเสียเจียวนะไอ้นั่นเมื่อกี้ติดเลยเพื่อนกูโดนเพื่อนกูเสียเจียว
ไอ้เหี้ยแม่งมัดไปแล้วไอ้สัตว์
ใช่ไหม
ไอ้
ออกมาจากวัดปั๊บเพื่อนกูเพื่อนกูบัฟอัดเลย
ไม่ใช่มาซี่แม่งมาซี่มันมีที่เบสไอ้สัตว์มานากูไม่เหลือเลยกูต้องหาต้องมีของอันนี้แล้ววะ ไม่เสีย
อ้าวเจอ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 
ไม่น่าเลย
วู้
ตายตาย
พี่น้องโอ้ยน้องน้องดูน้องหน่อยดูน้องหน่อยโอเคเย้แม่งแม่งทะลุผ่านกูไปเลยไอ้เหี้ย
อือหือ
โหยแม้ทีเดียวไอ้สัตว์
ว่า
เว้ย
โจ
อย่างเงี้ยไม่โห
พูดเบา
โอ้ยแม่มันหันไปกดไม้ดัดก่อนด้วยก่อนตายคว้าคว้าเงินล้านก่อนเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูไอ้ปอม
เฮ้ย
เช็คแล้วเช็คแล้วโอ้โห
เชื่อหลายเชื่อหลาย
ไอ้เชี่ยปอมแม่งกดต้มเตี้ยมพอดีด้วยเมื่อกี้เกือบตายอะ เพชรฆาตเกือบสับกระบาล
โอ้ย
ของเยอะของเยอะ ผมมันได้เหยียบหัวด้วย เพราะทีมมันไม่มีใครยิงไกลอยู่ข้างนอกแม่งมีแต่ตัวเข้าไป
ไอ้ซันไหวปะวะนะ
ๆอืม หนึ่งฮึบไปดิ
อู้
เออไอ้นั้นไม่มีอันตีนะ
โอ้
กูไปช่วยมันก่อนไหมกูมีสโมก
เออเนี่ย
อ้
อ่า
โดน
า ถึมทื่อดื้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 อดึม
เอา เป็นงั้นไป
ถึมถึมทื่อดื้อโอ้ยกลับบ้าน
อ่าจบแล้ว
แบบ ไม่เป็นเหี้ยอะไรของมึงไงสัตว์
กูมากูมา
ที่มันมีขวานตัดต้นไม้ด้วย
ตุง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 โอ้ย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 
โอ้โหเหี้ย
บอสเติมบอสเติม
ปอมมึงกะจบเธอเลยไอสัตว์ ตุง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  อ่าแม่งเอกมาโอ้โหกูอยู่ไหนวะน่ะ
ห้า สี่ สามสอง หนึ่ง
ถ้าโดนโดนใส่นั่นกัน
แม่
ได้เวลาฮีโร่
ได้เวลาฮีโร่
นี่นี่นี่
โอ้ ย
ว้าว
กูเก็บเองกูเก็บเอง เงี้ยว
ตูม
อืม
มาซี่อยู่ข้างหลังตัวนี้ข้างบน มันจะโดนใส่กูแน่นอน
อร่อยเว้ยไม่ติดแบนเลยเย็ดแม่
มันหน่อยเว้ยไม่แม่
ปอเมาปะ
อะไรประมาณว่าอะไรประมาณว่า
ตอนแรกว่าจะกลับบ้านแล้วไม่กลับ
อัน
ในป่าน่าจะเจอคุณมีถ้าเข้าไป
อันนั้นมึงมึงต้องไปมึงต้องมึงต้องไปทำคลิปบนนะเพราะมึงโดดได้มึงต้องมา
เมื่อกี้เวทคิงอยู่กลาง
ได้ได้
ทำคลิปบน
รับทราบแล้วครับ กัปตัน
ออกเลย ทาวิสคิดว่าทาวิสมัน
มาซี่อยู่บน
ลืมออก ลืมออก
อ่าเป็นมาซี่บนน่าจะเยอะอยู่
แค่มาซี่เหรอวะ
สองตัวครับว่ามาซี่กับตัว
ว้ามาเติมแล้วไม่รู้
ตัวอยู่นะเชี่ยปอมหน้าเด้าแต่ปอมหน้าเด้า
มาลอยนานแน่เลย มาซี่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 เอาปะ
ไม่ได้ไง
อ๋อไปเลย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 
ว้าว
มีดีบาวโคตรโกงมีดีบาว
อีเบาลูบิกแม่งโคตรเฮี้ยเลย
ไกลไปที่โคตรไกลเลยแบบ เฮ้ยป่าหรือเปล่า
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยตุงกา
ไม่ได้ครับ
เฮ้ยเปิดเปิดได้เปิดได้กูมีรีบาว
ทุกคนจับตัวไปหมดแล้ว อย่าหนี
ยอมมอบตัวดีกว่านะ
โคตรฝันร้ายฝั่งตรงข้ามอะเวลาเจอ sniper นี่แม่งไม่สามารถเข้าถึง sniper ได้ฝันร้ายชิบหาย
โอ้โหอุตส่าห์ไปหลบอยู่ตรงนู้น
นั่นเนี่ย
อย่าดีกว่านะหมวกฟาง
ให้นันให้ให้นันดันให้นันตีกลางคนเดียวให้เอิร์ธซ้อน แล้วเดี๋ยวไอซันปอมกูอยู่ด้านบน
นั่นอย่าโดนตันพอเนี่ย
เออ
รอโดดได้ได้แค่นั้นเลย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เอิร์ธเอิร์ธมันมีมี skill การ engage อยู่
รับทราบครับผม
ไอ้พวกทำคลิปมากๆสงสัยคลิปเอา
มันมีท่ายก ของกูลั่นเลยแม่
ก็เป็นกูโดนแทน
เอ้ยนั่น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 
เฮ้ยนันโดนนันโดน
โดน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 
เพราะจริงๆมันค้างยาวได้อยู่เว้ยมันน่าจะค้างไม่ไหว แต่ที่ได้แล้ว ตายไหม
อืม
ตาย
ตาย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 
ไม่ต่อ
โอ้ยเชี่ย อืม
เชี่ยโดนอะไรไม่รู้เดินไม่ออกเลย
โอ้กูโดนแล้ว
นี่เรือเรานี่เรือเรา
โดนด้วยแล้วกูโดนด้วยแล้ว
สวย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 โอดีไม่มีเกิดแล้ว
มีเกิด
กลับกลับไปโน่นไปมึงก็กลับไปโน่นอย่ามีกู
เอ้ยทำไมคีปตัวนี้ไปรับไม่ได้วะ
ขึ้นน่ากลัวเลยเพราะว่า
อย่าทำไอ้เย็นไม่หายหมด
แย่แล้ว
กันฆ่าเด็กมันจะหมด
โอ้ยช่วยน้องปอมด้วยแต่
ตาย
ทุกคน
ช่วยกูด้วยเหมือนกัน
อดทนไว้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอน
ซอยกันฆ่าอยู่
ห้า สี่ สาม ไม่ต้องแล้วยัดแม่ฮีโร่ไม่ต้องบิน
นั่นแหละ
ผีหลอก
ฮีโร่แบบว่าต้องกินให้คุณอยากไปเขา
ใครบอกวะฮีโร่ฮอบบินกันตอนนี้แหละ
โอ
นี่ไง้
ยกูขอฮิวด้วย
โอ้ยสุรกิจโอ้
โอ้
โอ้น้องไม่เล่นแล้วโอ้
ฮึบ
ไม่น้องไม่เล่นแล้ววันนี้
ฮึบ
เฮียน้องเขายังสู้
เนี่ยในเวียดนาม
การดิ้นช็อตสุดท้าย
ต่อยไม่เข้าน้อง
ไปเว้ย
เออ
ตุ้ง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 
ฮึบ
อ้าวแล้วกูไรเหี้ย
กลับมาตรอมเบเกอร์
อ้าวโยเนี้ยมากูฮิวกูฮิวให้นั่น
เพื่อนคนมา
เรียบร้อย <laughs> กูก็รู้ตัวเองดี
การกระทำของมึงเดี๋ยวนี
เออ้เที่ยอะไรเงี้ยสอง
การกระทำของมึงมันอุกอาจ
อ๋อ
คือ
เดี๋ยวตายอยู่แล้วอ่า เชื้อกูโดนติดเชื้อกูติดเชื้ออ่
โอ้ ย เอ
แม่
า
ว
หมุน
โอ้ยแม่ตากระพริบเฉยๆโอ้ยไอ้นั่นไอ้ซันหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งไอ้ซันโดนยิงที่ซี่โครง
โอ้ย
เอียพุนหมดแล้วนะ
หน่วยสองตอบ บ้านแตกแล้วไม่เป็นไร
ตรงกลางมันไม่ใช่พวกเมดนะเด็กถ้าตรงกลางเป็นพวกเมดอะ เหี้ยโดนกูแล้ว